ตาต้าไปไหนคะวันนี้เราไปไหนคะ
จะไปเที่ยวภูฏานค่ะ
เราไปเที่ยวกันเหรอคะ
จะไปเที่ยวค่ะ
เที่ยวที่ไหนคะ
เที่ยวชินภูไทย
เที่ยวที่ไหนนะคะ
ไม่ ไม่ชาน้องเหรอ
บ๊ายบายก่อนเราก็จะเดินทางกันแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
เนี่ยเรามาถึงแล้วค่ะ ที่นี่เรียกว่าอะไรนะแม่น้ำ Mam Mha ใช่ไหม Mam Mha Cafe ค่ะ ตอนนี้เราต้องใส่แมสนะคะใส่แมสก่อนค่ะ ใส่แมสก่อนค่ะ
ค่ะ
ใส่แมสยังไงคะ พีเตอร์ใส่แมสยังไงครับพีเตอร์ใส่แมสยังไงครับใส่ให้แม่ดูหน่อย เราต้องใส่แมสเพื่ออะไรคะป้องกันอะไรนะ
โควิด
โควิดป้าใส่แล้วเหรอคะ
เจ้าค่ะ
โอเค หนูระวังรถนะคะ
มาทางนี้อ่ะเดินตามแม่หมิวมานะอ่ะไป
ระวังรถนะลูก
โอ้ยแม่ก็ยังใช้นี่ไม่เป็น จับมือน้องด้วยลูกจับมือน้องด้วยจับมือน้องด้วย
ค่ะ
นี่ของแม่หมิวใช่ใช่ให้ป้าถือให้แม่ก่อน
อ่ะเดินเลยเดินเลย
ใครหา
อ่ะเดินเลยลูก
เอาทำไมกล้องมันเป็นอย่างเงี้ย
พี่ตั้งรองเท้าหนูแน่นหรือยังลูก
เดี๋ยวหนู จ๋าถึงแน่แล้ว
แน่นแล้วเหรอ
ปีเตอร์ไหนหันหน้ามาหน่อย ที่ Mam Mha Cafe นะคะ โอเค ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
แดด
เท่าที่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาลงทุนสร้างไปตั้ง30 ล้านบาท ใช่
มาพี่เต้าลงมาลูก
ไป
เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะพาแม่หมิวไปดูหน่อย
สกายวอล์กแม่น้ำ
ดูสีอะไรคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ไม่มีคนเลยค่ะไม่มีคนเลย
พีเตอร์สไปไอ้กัปตันอเมริกา
เหมาะสำหรับพาเด็กมานะคะ อากาศดีมาก ไหน หนูหาอะไร หนูหาอะไร มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ โอเค นั่งดีกว่า นั่งดีกว่า นั่งรอกับข้าวนะคะ
พี่เฮลนะ
พี่อะไรนะคะ พี่เห็นแมลงเหรอไหนดูดิ
ดู
ไหนลูก นี่ อ๋อ นี่เหรอ
เลย
จะได้ดูวิวรอบๆนะคะ สำหรับ Mam Mha นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนานะคะ จังหวัดระยองค่ะ โดยพื้นที่นะคะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวหมิวจะพาไปสำรวจดู รอบๆนะคะ เขาบอกว่าจะมีน้องหมานะคะที่เจ้าของ รับมาเลี้ยงไว้นะคะ หลายร้อยตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
ได้แล้วค่ะ
อะไรเนี่ยสีฟ้าสีเหลือง โอ๊ย สีเหลืองสีอะไรด้วยแม่ดูดิแม่มีอะไรสีเหลืองสีอะไรด้วยเอ้าสีฟ้าสีเหลือง
แก้วครับ
ได้เหรอ
มาทางนี้แล้วโอ้ยทางนี้
หมา
นู่น
วิ่งเร็วมากเลย
เขาวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยเรียกให้อาหารเราไม่
โอ้แม่ดูดิว่าสี่เหลี่ยม
โอ้ไฟสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมากไง หมา
ไปไหนคะ
บ๊ายบายอ่ะ
หนูจะไปไหน เดี๋ยวแม่จะพาไปดูน้องหมา หนูจะมาขี่รถเหรอ
ขี่รถ
โอเค เอาขึ้นดีๆค่ะ โอเค บึนบึน ไปเร็วเร็วเร็ววิ่งหาพีเตอร์แล้วหาพีเตอร์ตรงไหนเร็ว เมื่อกี้นะคะเราเจอเจ้าของที่นี่ด้วยนะคะ คือเจ้าของใจดีมากๆเลยนะคะ ให้ขนม Chester กับชีต้ามาด้วยค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ เจ้าของ Mam Mha Cafe นะคะ มา ได้เลยนะคะ เจ้าของเป็นกันเองมากเลยค่ะ เข้าไปหน่อยค่ะ พีเตอร์มาเข้ามาหน่อยค่ะ
ทางเด็กไว้ มันออกมาทางเด็กไว้
ขังเด็กเหรอ
ทางเด็กไว้
อุ้ยวิวตรงนี้สวยมากเลยนะคะ
ถ้าปล่อยมือตกน้ำเลยนะ ตกน้ำตายเลยลูก
ดูตรงนี้ที่คุยกับเจ้าของนะคะ เขาบอกว่าเขาจะทำเป็น สวนบัวนะคะ แล้วเขาก็จะให้มาถ่ายรูปสวยๆนะคะ
มันดูบ่า
ป้านี่ไงไปแล้ว
เดินตามเชือกงู งูก็มาไหน
งูดูเพื่อน ฉันเพื่อน
ยังไปวิ่งไป
เริ่มไป
มาป่าเหรอ
บ่า
ไอ้ต้าเนี่ยมันเดินไม่ทันเขาเนี่ยอ่ะ
โอ๊ย
เออ เร็วๆเข้าไปเร็วๆเร็วๆเอาวิ่ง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 เร็ว อันนี้เราจะไปดูหมาพี่ตั๊กดูใบตองหน้าตัดไปห่อข้าวต้มเนาะ ใบตองแบบสวยมากอ่ะ เราจะตัดไปห่อข้าวต้มมัดขายกันไหมคะ หนึ่งสองอึ๊บ
แม่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยลูก
โอ้ยดูสิ สวยจังเลย ดูสิสวยจังเลย อันนี้น้ำจากธรรมชาติเลยนะเนี่ย โอ้ยดูดิสวยมากเลยค่ะ
เป็ดจะจับ เดิน
อ่ะหนูจะเดินค่ะหนูจะเดินอ่ะหนูจะเดินดูเป็ดก้าบๆเหรอคะ โอเค อันนี้จะเจอหมาที่ว่าเป็นร้อยกว่าตัวแล้วนะ
แม่น้ำเหรอ
มดก็กัดค่ะ เฮ้ยดูน่ารักไหมคะ
จะไปเช็ดน้ำเนี่ย
เออ
น้ำมา น้ำมาไม่น้ำมา
มาเล่นน้ำแล้วน่ะ
ไปเองพาน้องไปเองเดินมากับพี่เลยมาเล่นน้ำเลอะนะคะ
อ๋อนี่ไงเขามาเล่นน้ำ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
ฮะ
นู่นน่ะนู่นน่ะมาเล่น
มาเล่นน้ำลูกมาเล่น <laughs> ตกใจ
มีตัวเล็กด้วยนะอ้วนมีตัวเล็กๆด้วยนะ
เออ
มันว่ายน้ำสวยมากเลย
อืม
บายได้เหรอ
หมิวมุมนี้สวยมากเลยเนี่ย
อ๋อ
ใช่พี่ตุ่นไหมใช่พี่ตุ่นไหม
ใช่ใช่
เออเหมือนพี่ตุ่นเลยเนาะ
ไม่ใช่หรอเหมือนพี่ตุ่นไหมคะ
นะ
ไม่
เธอระวังตกน้ำนะลูก อืม
ตอบน้องด้วย
ไม่ได้เหรอ
โอ้มันดีใจโอ้วิ่งเข้าเขา ดีใจมันดีใจไง
มันดีใจมันดีใจ
แกบอกว่าปกติแล้วแหละไม่ได้ปล่อยมาจังหวะแกจะมาตัดหญ้าพอดีเลย
แกจะมาตัดหญ้ามันวิ่งตามมาพอดี
ถึงว่าแหละถึงได้ชุลมุนช่องชุลมุนมาด้วยเลย
เออ
โอเคงั้นวันนี้เราจะกลับบ้านแล้วเนาะ
bye bye ก่อนค่ะ
เราจะกลับบ้าน
บายบายก่อนค่ะลูก
bye bye ก่อนลูก
แล้วเราจะกลับบ้านแล้วมานี่กัน
bye bye ก่อน bye bye
เราจะกลับบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องแล้วบ๊ายบายกล้องแล้ว
พี่เตอร์ bye bye แล้ว bye bye
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ